ขออนุญาตถามชื่อคุณแม่หน่อยครับ
บอกบอกเจ๊ดอกไม้เด้อ เอา
เปิดเสียงก่อน
เออ
อ่านย่านหลานคืน
อ่าครับ
เออ เอากำลังเลี้ยงหลานหลาน
ค่ะ
อ๋อ
กำลัง
เอาเอาแต่เสียงก็ได้ค่ะ
กำลัง ครับครับไม่เป็นไรอย่างนี้อย่างนี้แหละ
หลานกำลังนอน
เอาเอาเป็นว่าซื้อเจ๊ดอกไม้เด้อ
<laughs>
ว่า
โอ้ย
ซื้อสมัยบ่คนหูจักปานใด
ครับครับก็คือ
ซื้อเล่นซื้อดอกไม้อีหลี
เออซื้อเลนเขาเรียกเจ๊
เออ ครับ
ซื้ออีหลี
ดอกไม้
เจ๊ดอกไม้เป็นฉายาเนาะปู่เนาะ
เออซื้อ
ครับก็คือรู้รู้จักกับปู่ฤาษีพอดีแอดมินมาเห็นพอดีคุณแม่เห็นปู่เล่าให้ฟังว่าถูกเยอะมาก ถูกถูกเยอะมากเลยใช่ไหมครับแม่
โอ้เคยถืออยู่แต่ว่า ประวัติก็เคยถืออยู่ถือมาเรื่อยๆถือทุกงวดเลยล่ะแต่ว่าแต่หลายแต่น้อย
โอ้ ครับครับแม่
ก็พอได้ใช้อยู่จ้ะ
ครับ อืมเห็นเห็นคุณแม่ว่างวดก่อนถูกทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมแม่
จ้ะ
ได้หกหก
ถืออยู่
หกสองสองเจ็ดเลยใช่ไหมครับแม่
อันนี้
สองสอง
เออแต่มันก็ได้จังซั่นล่ะแต่แต่เฮาก็
สองสองเจ็ดหก
อืม
สิบ่ถือลำดับมันลอตเตอรี่ก็ซื้อ
มันสลับกัน
ครับ
สิผิดหลักแสนกับหลักหมื่น
อืมครับครับ อืมคุณแต่นั้นปีหกเจ็ดนี่คุณแม่ถูกถูกทุกงวดเลยใช่ไหมครับปีหกเจ็ด
โอ้หกเจ็ดจ้ะบ่พลาดเลยถือลอตเตอรี่รางวัลที่สี่ได้รถคันหนึ่งอยู่
อืม ครับ
อ๋อค่ะ
ปี ปีผ่านมาแต่ว่าปีนี้ คือแต่ปีใหม่มาสามงวดมาผ่านงวดที่สี่กับที่ห้าบัดนี้หลังจากหันมาก็มาถืออยู่
ครับครับ
แต่ถือว่าหลาย
อืมครับครับแม่โอ้ยเอ็น เอฟ ซี ทางช่องนี้มีบุญแล้วแม่ <laughs> ได้มาเจอแม่ เอฟ ซี มีบุญแล้วครับ
โอ้ยอันโอ้กันบ่ถือแกว่ากันเด้อของจังซี่
อืม ครับ ครับครับ
โอ้ยเว้นงวดหนึ่งบ่เป็นหยังเว้นงวดหนึ่งงวดสองก็โปะ
แต่ว่าก็
เออครับ
<laughs> ถือว่าแม่นแล้ว
ครับครับ
แต่ก็แต่ว่าถ้าถ้าซื้อโต๊ดมันก็ได้ใช้อยู่
อืม ครับ
อันอันเลขอันอีหยังนำโทรศัพท์นี่สองงวดนี่ล่ะให้ลูกเขาซื้อแต่ก่อนก็ซื้อนำหมู่บ้านเคยถืออยู่สองแสนเจ็ด
ทางแอปมันทางแอปเนาะ
อืมครับ
บัดนี้โอ้เขาไล่เฮาไปแจ้งตำรวจเอาเงินยากว่าซั่น
อ๋อครับ
ปีนึงยังบ่ได้เงินหมดเลยเลยน่ะ
ครับครับ
ที่นี่ก็เลยเลยเอ่อ บ่อยากซื้อปานใดเลยมาเล่นลอตเตอรี่ถ้าเว้าไปตามว่านะ
เขา ครับครับแม่
ซื้อลอตเตอรี่
อืม
ถือสองตัวแน่สามตัวแน่รางวัลที่หนึ่งนี่ถือได้ก็บ่ได้เงินเพราะว่ามันสิผิด ผิดหลักมันจังซี่แหมเทื่อละหกใบสิบใบยังถือเลย
อ๋อ
สลับ
เออ
ครับครับ
มันสลับ
ซื้อนำมัน
ผม
จ้ะ
อืมมา
แต่ก็บ่ได้เงิน
ครับมาสลับตำแหน่ง
ถือเป๊ะๆอยู่คือจังซี่ล่ะนี่คือจังซี่ล่ะที่เฮาซื้อไปนี่
ครับครับ
สองสองเจ็ดแล้วก็หก มันไปออกหก
สี่ตัว
สองสองเจ็ดเนาะกันว่าซั่นก็สิได้เงินสามแสนกว่าบาทอยู่
ครับ อ๋อครับอืมแต่ว่าก็ได้หกสองสองเจ็ดแต่ว่ามันสลับกันเนาะแม่เนาะ
เสียดาย จ้ามันได้จังซี่
อืม ครับครับ
ที่นี่เฮาก็ถ้าซื้อต้นเป็นเนาะนะลูกมันฮู้เฮ็ดให้ลูกชายล่ะเฮ็ดก็ว่าซื้อจังซี่มันมันได้หลายก็ซื้อนำบ้านนอกบ้านนอกเฮาก็ให้แค่บ่เกินบาทละสี่สิบหรือหรือหรือยี่สิบกว่าบาทนี่แหมเขาให้ครึ่งราคาแหมเขาบ่ได้ให้เฮาเต็ม
ครับ ครับ
เลขอั้นหลายตัวเลขหวยใต้ดินเลขเขาอั้นหลาย
อืม ครับครับผมอืมแล้วอันก็คือที่มาที่ไปของแนวทางตัวเลขของคุณแม่เนี่ยคุณแม่ได้มาจากไหนครับ
แต่แม่ได้มาเรียกว่าบังเอิญล่ะถ้าเว้าไปอยู่ๆบางครั้งก็ฝันบางครั้งก็บ่ฝันมันบ่ฮู้คือกันมันสิมีคือจั่งคนบอกนี่ล่ะกระซิบ
อืม
บางเทื่อก็แม่บอกแน่บางเทื่อก็ส่วนใหญ่ก็มันเป็นความบังเอิญแหม
ครับ
ฝันแหม
ครับ
คือจั่งอั่นถูกๆมาซุเทื่อนี่เด้อเลขท้ายรถเจ็ดห้าเก้าจั่งซี้
ครับ
บ้านเลขที่ก็ห้าหนึ่งจั่งซี้
ครับ
เออมือถือโทรศัพท์ก็หนึ่งห้าจั่งซี้แล้วก็มอเตอร์ไซค์อีหยังนี่เลขที่อีหยังมันสิออกอยู่จั่งเลขลูกชายอั่นแปดเอ่อแปดแปดแปดเก้าจั่งซี้เลขท้ายรถมันสิออกอยู่บริเวณในบ้านนี่แม่นเบิดแหม
อืม ครับครับ
บ่จำเป็นแต่ได้แล่นหามันถูกบัดห่าเที่ยสิเป็นนกแล่นผ่านหลานบอกเออหลานสาวบอกนำก็ได้คือยอดหลานสาวอยู่ก็ดี
อืม ครับ อืมครับครับแม่อืมส่วนของของของปีหกแปดนี่ถูกถูกมากี่งวดแล้วแม่
ปีหกแปดนี่อันถือพลาดสองงวดแต่ว่าลูกชายใหญ่นี่ถือทุกงวดเลยบ่มีพลาดเลย
อ๋อ สามสามตัว
งวดนี้มันก็ถือเออ
อ๋อครับ
แม่ก็ถืองวดผ่านไปก็ถืออยู่แต่ได้น้อย
ครับครับ
กันแปดห้าอ่า
อืมครับ
แต่ว่าคันออกแปดสี่ได้หลาย
ครับอืมก็คือส่วนใหญ่ถูกทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลยใช่ไหมครับแม่
ลูกชายใหญ่นี่อูมันได้หลายแล้วต้องถือสามตัวแน่สองตัวแน่เขาซื้อแนวนี้ล่ะนี่แม่กำลังซื้อสองงวดนี่ล่ะอันในโทรศัพท์นี่
อืม ครับครับผม
ลูกชายน้อยกดซื้อให้จ้า
ครับครับ
แต่ว่าลูกชายใหญ่เขาเก่งเขาเด็กน้อยเขาหูจักซื้อได้บาทละเก้าสิบบาท
ครับครับผมอืมครับครับแม่อืมทีนี้ของของงวดนี้นี่คุณแม่มีแนวทางตัวเลขหรือยังครับแม่
จังซี่ งวดนี้น่ะยังเลยยังบ่ทันได้ว่าเลยแต่ว่าก็สิเบิ่งไว้
อืมครับครับผม
งวดนี้ก็งวดนี้ก็เล่นหลักหนึ่งไว้แหละหนึ่งกับห้าเหมือนเดิมล่ะ
อ๋อ
บ้านเลขที่ห้าหรือห้าสิบเอ็ด
ครับครับผมอืม
ส่วนใหญ่ซื้อซื้อแต่นี่แหละซื้อแบบนั่นนี่เด้อจ้าเท่านี่ล่ะ
อืมครับ
ก็ถือ
ครับครับผมอืมครับ
ห้า ห้าสิบเอ็ด จั่งซี้บ่ค่ะแม่
บ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ดหมู่สิบ
อ๋อครับห้าสิบเอ็ดหมู่สิบ
อืม
อืม
จ้ะจังหางบัตรประจำตัวแม่จังซี่ก็หกสี่จังซี่เออ
ครับครับ
ท้ายรถมอเตอร์ไซค์จังซี่ก็ หาหนึ่งหาหนึ่งจังซี่มัน มาซื้อไปซื้อมาจะมันถือ <laughs>
อืมครับอ๋อมันเหมือนตัวเลขเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
แต่ก็หลานบอกแม่
อยู่อยู่ในบริเวณบ้านพวกป้ายรถ
ฮะ
อืม
พวกต่างๆ แต่หมด
อืมครับครับเหมือนเลขมันอยู่
ทะเบียนรถ
หลานสาวก็บอกหลานสาวกำลังได้สองปี
ครับ
ทะเบียน
ผู้มันนอน มันก็บอกเสียอยู่
ครับครับ
ก็เว้าเล่นๆตามภาษามันนั่นล่ะมันถือ
อืมครับครับ ก็คืออันนี้ตัวตัวที่คุณแม่ชอบห้าหนึ่งใช่ไหมครับของงวดนี้
วันนี้แม่มักหนึ่ง
หมดหนึ่ง
กับห้านี่แหละจ้า
อืมหนึ่งกับห้า
จ้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าตัวนี้ล่ะกันมักก็มักจังซี่ล่ะ
ครับครับหนึ่งสี่
แต่ว่าอันนี้คิดว่านะหนึ่งหนึ่งห้าก็ได้
ทำไมมันตรงมันตรงของปู่เลย
อืม
ห้าห้าหนึ่งเป็นแต่แล้ว
ตรงกันเลย
ครับอืมครับครับแม่อืม ครับ
นี่ขนาดไม่ฝันนะนี่
คนมาถือก็จะว่ากันเนาะมันมันมักไปจังซั่นล่ะแต่ว่าจักมันสิจังใดกับฟังเบิ่ง
อืมครับครับ
ถ้าเที่ย
อืมแต่ว่าคุณแม่ที่ผ่านมาก็คือถูกมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับแม่
ถือกอยู่ถือกสุงวดอยู่จ้ะ
อืมครับผมโอ้ย
ถือกหลายถือกน้อยถือกหลายถือกน้อย
ครับครับแม่ อืมเห็นอันงวดนั้นอัน
แบบ
หก
ไปเพิ่นไปเพิ่นเลขคนอื่นนี่ปิวเขากีบเมฆเบิดแต่เลขเจ้าของยิ่งใส่เอ๊ะคือเขาทา ก็ได้ใส่ย้อนของเจ้าของอยู่
ครับ อืมครับ
เฮาก็บ่กล้าซื้อใหญ่ดอกย่านเขาบ่จ่ายเงิน
ครับครับ
เพราะได้ยินเขาว่าซื้อหลายแล้วเขาบ่จ่ายเงินจ้างหลายก็บ่เกินตัวห้าสิบบาทหรือร้อยนึงจังซี่
อืมครับครับ
แต่ว่าบ่ทันถือแต่ลูกชายถือสองตัวเขาจ่ายอยู่ห้าหกหมื่นจังซี่
ครับ ครับครับแม่
เขาก็จ่ายอยู่จ้ะ
อืมที่ว่าคุณแม่เคยถูกแบบหนักๆจริงๆนี่ประมาณกี่บาทครับแม่
แต่ โอ้แม่ถือรางวัลที่สี่สี่ใบนั่นได้แสนหก ซื้อนำสลากพัดสลากน็อต
อืม ครับ
เขาก็โอนเข้าธนาคารให้เลย
อ๋อครับ
จ้ะ
โอ้
เจอดินนี่ได้สองแสนเจ็ดเทื่อ
คือตั้ง
ครับ
นึง
อืมครับ
เออ บัดที่นี่เขาจ่ายเงินปีหนึ่งก็ อืมก็บ่เบิด
ครับ
อะไรไปแจ้งตำรวจ
อ๋อ อ๋อเขาจ่ายไม่หมดเลยใช่ไหมแม่ <chuckles>
เออเขาไล่ไปแจ้งตำรวจเลยว่าโอ้
เออ
การให้ไปแจ้งตำรวจจังสั้นกับกูกับผิดมึงกับผิดตัวเนาะ
เออครับ
โอ้ยอย่าว่าจังสั้นเถอะเว้ย
ครับ
จำเป็นก็เลยบ่อยากซื้อสิซื้อลอตเตอรี่
ครับ
โอ้ยแม่ถือหลายแล้วลางเทื่อแม่ถือสี่สิบใบห้าสิบใบก็ถือ
อ๋อครับครับแม่
ประวัติแม่เออ
ครับ
ยามแม่มักไม้แห้ง
อืม
สุดนั่นแม่ได้เท่าใดวะ อันนี้กวางสลากเลย
ครับ
ลูกไผ่ พาไปเอาถือคักถือแน่
ครับ
ประมาณสี่สิบใบพุ่นน่ะห้าสิบใบแต่ว่านั่นได้สองตัว
อืมครับครับแม่ ครับครับ
ชุดหนึ่งชุดหนึ่งได้ท้ายสามตัวนั่นได้ ได้เรื่อยอยู่จ้ะแต่ว่าสิเอาแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งนี่ถือมาหลายสามสี่เทื่อแล้วแต่มันสิมีติดเลขเอ่อมันสิเลี่ยงว่าตรงเป้ากัน
อืมครับ ครับครับแม่
หลัก แสนมาอยู่หลักหมื่นจังสี่
ครับ
เออ
อืมครับ
แล้วของเขาเป็นศูนย์เก้าของเราเป็นศูนย์ เป็นเป็นเก้าก่อนแล้วมาศูนย์ในกลางสิ
ครับ
จังเก้าศูนย์แปดอีหยังสิมันสิมีศูนย์เก้าแปดไปจังสิ
ครับ
เออแต่ทั้งท้ายมันนี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยแล้ว
อ๋อครับครับแม่ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้วันไหนคุณแม่ว่างๆเดี๋ยวแอดมินเข้าไปเล่นกับคุณแม่ที่บ้านนะครับ <laughs>
โค้งสุดท้าย
เออครับครับจะได้เข้าเข้าไปคุยกันไปเยี่ยมเยียนกันเนาะแม่เนาะ
จะอาย จะอายเพิ่นฮะ
<laughs> ครับ
จะอายเพิ่น
<laughs> อ่ะผมรู้สึกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือเดี๋ยวถือมาบ่ต้องซื้อดอกเดี๋ยว เดี๋ยวเงินก็สิเข้าบัญชีขอเลขบัญชีมันมันสิดีดเข้าปิ้งปิ้งคือหมูม่วงล้นนี่แหละ
<laughs>
แม่นบ่
ครับครับ
แม่น
อันที่จริงถ้าถ้าถ้าข่อยบ่ซื้อเนี่ยเพราะว่าข่อยบอกคนข่อยเป๊ะเป๊ะเลยเด้แต่ว่า
เออเอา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 
อืม
ถ้าข่อยไปซื้อนี่มันสิหะปึ๊บจังซี่เลย
แบบนี้ เออแม่นแม่นเอาเอาแบบนี้แหละ
ครับ ครับ
ว่าแบ่งปันให้ผู้อื่นเขา เอฟ ซี เขาเห็นใจเขาก็จะขอเลขบัญชีเท่านั้นแหละ
นะ
ครับ
ง่ายๆ
เออ
ครับ
นี่คือคือบ่ต้องเรียนออนไลน์อย่างอื่นเรียนทางนี้
เนาะ
ครับ
ถูกต้องแล้ว
เด้
บ่ต้องบ่ต้องเสียภาษีคือ
ข่อย ลงเรียนซะแล้วนะ
บ่ต้องบ่ต้องเสียภาษีเงินใดคือดาราดอก
<laughs> ครับครับผมเดี๋ยว
ว่าแต่งวดนี้เขางวดหน้าก็เจอกันแหละ
ครับครับผม
โอ้ยสาธุให้เขาได้เด้อขอบคุณหลายๆเด้อ
เนาะ ครับครับผมครับ
พอดีมาถ่ายทอดมาถ่ายทำปูกันเลยได้อานิสงส์น้ำปูปูกันเลยสิสิเข้าหลังนี่แหละเพราะเพราะว่าพอจบคลิปนี้ก็สิต่อเลย
จ้า ว่า
อืม
เออ เอาเท่านี้เนาะ
คร
เออัเอา
หลานตื่นแล้ว
บครับผมขอบคุณครับ
เว้าแห้งหลานเลยตื่น
คุณค่ะ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับ
คุณค่ะ
จ้า จ้าหวัดดีจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาบอกจบ ผมก็สังวนไว้น้อย
ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของคุณแม่เจ๊ดอกไม้นะครับผม
ชวนเพื่อนมาไหว้
เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้
เพื่อนให้ การแล้ว
วิจารณวิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
เราอยู่ใกล้ยังไง โอ้ยอยู่แถวนี้
ของคุณแม่นี่ถูกทั้งปีเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่ผมบอก บ้านหมู่บ้าน
งวดก่อนก็ถูก
อยู่ตำบล
นะครับผมหก แปดเจ็ด
ตำบลต่าง
แล้วก็สองเจ็ดเจ็ดก็ถูกนะครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะเผื่อโค้งสุดท้ายเนี่ยจะได้ไปหาคุณแม่ที่บ้านนะครับยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ห้าสิบบาทได้เจ็ดแสน